ข้าเป็นคนพิเศษ และต่างจากพวกแก
เราเองก็เกลียดไคงาคุ เรารู้ดีว่าไคงาคุก็เกลียดเรา
เราจ้องมองแผ่นหลังนั้นตลอด แต่เรายกย่องให้เขาอย่างใจ เขาทุ่มเทพยายามอย่างหนัก แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอสินะ เขาเป็นคนพิเศษ เป็นคนที่แสนพิเศษสำหรับเราและปู่ ไม่ว่าเมื่อไหร่เขาก็ส่งเสียงไม่พอใจ กล่องที่ใส่ความสุขในหัวใจมีรูใหญ่ ความสุขที่ไหลออกไปเรื่อยๆ ถ้าไม่รีบรู้สึกถึงรูนั้นและอุดตัน ก็จะไม่มีวันเติมได้ ขอโทษนะปู่ เส้นทางของพวกเรามันแยกออกจากกันแล้วล่ะ ขอโทษนะ ลูกพี่
ยังมีแรงอีกเหรอ
ปานอัศนี กระบวนท่าที่7
เทพสายฟ้าโมโมอิคาซึจิ
มองไม่เห็น เร็วเกินไป ข้าไม่รู้เลยว่าจะใช้กระบวนท่าอะไร
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป